จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
ยอกรประนดน้อมอัญชลี แทบบาทด้วยภักดีแม่เจ้า เอกองค์ราชินีสยามปิ่นประเทศเฮย บารมีทะปกเกล้าเหล่าข้าประชาไทย พระยศพระเกียรติเลื่องลือไกล พระจริยวัตรแม่ไทยเลิศล้ำ พระโฉมเพียงโสมใสพิสุทธิ์ พระเมตตาคุณค้ำแผ่นฟ้าแผ่นดิน สิบสองสิงหามาศเวียนมา เฉลิมพระชนมพรรษาอีกครั้ง อัญเชิญเทพเทวาทั่วทิสาเฮย ประทานพรทิพย์สะพรั่ง สมดังพระทัยหมาย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี นครแม่สอด
จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล